ก็ด้วยความที่
มองกลางเลยค่ะ
อ๋อ ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่นะคะ ก็คือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เรามาเปิดตัวสินค้าใหม่ แล้วก็เป็น category ใหม่ด้วยนะคะ ก็คือเรื่องของตัวกลุ่ม ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ก็คือว่าตัว
ค่ะ
Almond Koka อันเนี้ยค่ะ ที่การันตียอดขาย 9 ปีซ้อนจากที่ญี่ปุ่นเลย วันนี้มาถึงเมืองไทยแล้ว แล้วไม่ใช่แค่เมืองไทยที่แรกนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นครั้งแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม
เลยนะคะ วันนี้เราก็เลยนำสินค้าตัวนี้ค่ะ มาให้ผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยได้ชิมกัน ซึ่งพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยได้ชิมกันบ้างแล้วหรือยังเอ่ย
ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อย อร่อยมากค่ะ
ช่วยโปรโมทด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็พรีเซนเตอร์ทำไมต้องเป็นน้องใหม่คะ
ก็อย่างที่ทราบอยู่เนี่ยค่ะ โอ้โห สวยออร่าจับนะคะแล้วก็ด้วยความที่
ขอบคุณค่ะ
1 แบรนด์อันดับหนึ่งเมื่อกี้ก็พูดไปในบน stage แล้วเนาะไว้ว่าการที่เราเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งมีความยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซเลบริตี้ของเราเนี่ยที่จะต้องใช้เนี่ยก็ต้อง
อันดับหนึ่งและยิ่งใหญ่อืม
ไม่เป็นสองรองใครต้องอันดับหนึ่ง ต้องยิ่งใหญ่พอสมควร แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นใครไม่ได้เลย
ค่ะ
ต้องเป็นน้องใหม่คนเดียวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าน้องใหม่เนี่ยสามารถ represent ความสวย ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าตารูปร่างทุกอย่างเนี่ยคือ perfect แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะสมกับแบรนด์ของเรามากๆเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะใหม่
น้องใหม่ได้ชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออ
ชอบมากค่ะ แล้วก็นอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วใหม่เชื่อว่า
ค่ะ
ทุกคนรอคอยเข้าไทยแล้วตอนนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะ GlicoAlmondKoka ค่ะ
อืม
แบรนด์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็การันตีมาเรียบร้อย 9 ปีด้วยกันค่ะขอฝากด้วยค่ะอร่อยมากจริง
ค่ะ ค่ะ
ๆ ค่ะ แล้วก็สุขภาพดีแน่นอน
ค่ะรวมถึงมีสามรสชาติด้วย
มี 3 รสชาติแล้วก็ โหเขามีวิตามินอ e ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยค่ะ คือโหกล่องเดียวนี้ได้
ครบ
คุณค่าเยอะครบค่ะ
เอาไปทำแบบเป็นเครื่องดื่มก่อนนอนได้ด้วย
ได้ถ้าเป็นรสแบบว่า original อะไรอย่างเงี้ยค่ะดาวิก็จะชอบเอาไปทำเป็นแบบสมูทตี้กินได้เป็นแบบแทนอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ
อื
เห็นบอกว่ามี challenge ด้วยใช่ไหมคะ
ม ค่ะ
30 day
ใช่ค่ะ 30 Day ก็เมื่อกี้ที่น้องๆขึ้นไปก็คือแบบว่า คือที่ญี่ปุ่นนะคะเรามีแคมเปญนี้มาก่อน ซึ่งแคมเปญเนี้ยเซเลบริตี้แล้วก็ตัว KOL ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำ challenge เหมือนกัน แล้วก็เห็นผลจริงๆเลยว่าพอหลังจากที่ทานนมตัว
อืม
Almond Koka ไปแล้ว 30 วันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในร่างกายของเรา แล้วก็สุดท้ายที่มันออกมาก็คือว่าผิวมันดีจริง ๆ เราก็เลยนำแคมเปญนี้ค่ะ มาสู่เมืองไทยว่าบ้างไว้ว่า หลังจากที่ผู้บริโภคเนี่ยลองชิมไปแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในร่างกายของเรา แล้วก็ที่สำคัญผิวพรรณของเราได้บ้างค่ะ
อืมโอเคได้แล้ว
สุดท้ายค่ะซื้อได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ฝากค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะห้างร้านชั้นนำทั่วไปก็คือ Lotus Max Value อะไรพวกนี้ค่ะ มีอยู่แล้ว Big C มีอยู่แล้วแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเดี๋ยว อดใจรออีกนิดนึงก็คือเดือนมกราวันตอนนี้เนี่ยเราขาย 180 ml เนี่ยเดือนมกราไปแล้วใช่ไหมคะ ในเดือนมิถุนายนเราจะออกเป็นไซส์ 1 ลิตร ซึ่งมันก็จะเหมาะกับพวกธุรกิจที่เอาสามารถเอาไปทำ
อ่า
เมนูเครื่องดื่มอย่างที่เมื่อกี้น้องใหม่ดาวิน่ะทำให้เราชมอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
ใช
อันนั้นเนี่ยเราก็จะต่อยอดสิ่งเหล่านี้ค่ะ ต่อไปเรื่อยๆไม่ว่า
อืม
ตัว Almond Koka เนี่ยสามารถทำอะไรเนี่ยเมนูได้อีกตั้งเยอะแยะไม่ใช่แค่ beverage อย่างเดียว แต่ว่าอาหารก็ทำได้เช่นกัน คือจริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นนะคะเรามีการทำ collab กับพวก chain ร้านอาหารค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน เราก็จะใช้กลยุทธ์ทางการตลาดช่วงนั้นนะคะมาทำในเมืองไทยด้วยเช่นกันค่ะ
โอเคค่ะ